สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะกับอีกหนึ่งวันนะคะกับกิจกรรมนะคะ ตรวจเยี่ยมสาขาแล้วก็ดูแลนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนป้ายให้กับลูกค้าใหม่ ซึ่งวันนี้ฝนก็อยู่ที่สาขา 705 นะคะ ตลาดเมืองเก่านะคะอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าป้ายเก่านะคะ และหลังจากเปลี่ยนใหม่นั้นนะคะ จะสวยงามขนาดไหนฝากติดตามด้วยจ้า วันนี้นะคะฝนก็มาอยู่กับคุณแม่สวัสดีค่ะนะคะ
ดีค่ะ
ซึ่งวันนี้ของคุณแม่เป็นสาขาที่ 705
จ้ะ
ใช่ไหมคะพิกัดอยู่ที่
อบตเมืองเก่า
อบต.เมืองเก่าจังหวัดปราจีนของเรานี่เองนะคะ คนถามนะคะคุณแม่คะขายมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
มันจะห้าปีประมาณ5 ปีได้ในปีเข้าปีที่5
เกือบ5 ปีแล้วนะคะ
จ้ะ
แล้วยอดขายของคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้คือก็ลดลงมั่งนะ
อืม
แต่ก่อนดูแต่ก่อนอะดี
แต่ก่อนน่ะดี
แต่ตอนนี้คือตั้งแต่โควิดรอบหลังเนี่ยมันลดลงมั่ง
ค่ะ มันก็ลดลงบ้างเนาะด้วยสภาวะเศรษฐกิจ
จ้ะ
<laughs> ต้องเรียกได้ว่ากระทบกันทั่วนะคะ
จ้ะ
แล้วคุณแม่ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำหรือว่าขาจรคะ
ส่วนมากจะประจำ
อืม
คือเขาถูกใจรสชาติของเราอะ
ค่ะ
คือไม่เปลี่ยนรสชาติไม่เปลี่ยนเขาพูดแต่คำเดียวนี้ว่าไม่เปลี่ยน
อืม ไม่เปลี่ยนแล้วก็ไม่เปลี่ยนมือชงด้วยเพราะว่าผลแวะหาคุณแม่เมื่อไหร่ก็เจอกันตลอดเลยนะคะแล้วในส่วนของยอดขายผลถามหน่อยต่อวันช่วงนี้เลยนะช่วงที่บอกว่าโอเคมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไรประมาณกี่ถุงกี่แก้วต่อวันคะ
ใช่ ก็ ยังไม่ได้เลยนะ60
60
60 60
ยังไม่ได้เลย 60แล้วถ้าอย่างได้ล่ะคะ
จ้ะยังไม่ได้เลย ประมาณเมื่อวานดูเมื่อวานนี้นะก็100อะ
ค่ะ โอ้เมื่อวานได้ 100
เมื่อวานได้ 100ปกติจะ60 70 80
ค่ะ
ฝนตกนะ
อืม
อย่างฝนตกหนักๆนี่ก็ได้ประมาณไม่เกิน50เอาถ้าตกหนักๆเนี่ย
ตกหนักๆไม่เกิน50แต่อย่างเมื่อวานได้100
เมื่อวานได้100
โอ้โฮ
เมื่อวานได้100
ถ้ายอดทะลุ100ในยุคนี้คือฝนเรียกว่าขายดีแล้วนะคะเนี่ย
จ้ะ
<chuckles>
เพราะปกติแต่ก่อนเนี้ยวันละ100ยืนพื้น
อืมวันละ100 ยืนพื้น
แต่ตอนนี้โควิดมารุ่นหลังเนี่ย
ค่ะ
เต็มที่ยังไม่ได้เลยอ่ะ80
อืมยังไม่ได้เลย80ก็ถือได้ว่าเป็นอีก อาชีพเป็นอาชีพหลักของคุณแม่เลยไหมคะณตอนนี้
ก็จะว่าหลักเลยก็ได้เพราะว่าไม่ได้ทำอะไร
จะ ไม่ได้ทำอะไรแม่ก็มาเปิดร้านขายกาแฟของคุณแม่ไป100ถุงนี่ทำคนเดียวเหรอคะ
จ้ะ ก็กลางวันจะมีลูกสาวมาช่วยช่วง5 โมงถึงบ่ายโมงเนี่ยคนจะเยอะ
อ๋อ ค่ะ
คนจะมากินข้าว
คนจะมากินข้าวมาตลาดตรงนี้เนาะเป็นแบบโซนขายของกินขายอะไรต่างๆนะคะก็ถือว่าโอ้ยอดขายสวยงามพอสมควร
จ้ะ จ้ะ
<laughs> นะคะแล้วอยู่กับ Wat Cafe มา5ปีขนาดนี้เขามีการดูแลอะไรคุณแม่บ้างคะ
ก็ดูแลดีนะดูแล้วเขาก็ดูแลดีคือเขาจะมาเปลี่ยนของอะไรให้อย่างเงี้ย
ค่ะ เปลี่ยนป้าย
เปลี่ยนป้ายผ้าอย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs> นะคะ
จ้ะ ดูแลดีอ่ะ
เพราะว่าฝนจำได้ป้ายทุกจุดมาติดเองแล้วก็มาเปลี่ยนเองด้วย
จ้ะ จ้ะ
<laughs> ทุกรอบเลยนะคะต้องบอกว่าคุณแม่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะที่อยู่กับ Wat Cafe เรามาก็ได้เป็น5ปีแล้วเนาะนะคะประมาณ 5 ปีแล้วแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสาขาที่ยอดขายดีมากๆเช่นกันนะคะฝนให้คุณแม่ช่วยฝากร้านหน่อยว่าพิกัดร้านคุณแม่อยู่ตรงไหนถ้าคนจะไปจะมามายังไงถึงจะเจอ
ประมาณ5 ปีเดือนปีนี้เนี่ย อ๋อก็ตอนนี้ขายอยู่อบต.เมืองเก่านะคะ ก็จากสามทหาร
ค่ะ
ถ้าคนบ้านเราเรียกสามทหารแต่ถ้าคนทั่วไปบอกสี่แยกกระบิน
อืม ค่ะ
ขึ้นมาทางโคราชนะคะ ออกมาประมาณ3 กิโลหรือ4 กิโลจากสี่แยกกระบินนะคะ
ค่ะ ก็ถ้าเรียกได้ว่าจากสี่แยกกบินทร์บุรีมุ่งหน้าไป
จ้ะทางโคราช
โคราชนะคะ ก็จะลงสะพานมาอีกนิดนึงก็จะมาเจอร้านคุณแม่และให้สังเกตที่ฝั่งซ้ายมือจะมีชุมชนตลาดนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ป้ายวัดคาเฟ่เราเด่นมากๆนะคะ ยังไงก็ขอฝากสาขา 705 นะคะ เมืองเก่าเนาะอบตเมืองเก่านะคะจังหวัดกบินทร์บุรีไว้ด้วย
อบต. เมืองเก่า
เอ้ย <laughs> จังหวัดกบินทร์บุรีอำเภอกบินทร์บุรีนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีไว้ด้วยนะคะ ฝากแวะอุดหนุนคุณแม่นะคะ รับรองอร่อยเข้มข้นแน่นอนนะคะ
ใช่
เดี๋ยวฝีมือการชงจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะคะขอบคุณคุณแม่มากๆค่ะเฮงๆรวยๆ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้า
โอเลี้ยงชงเสร็จแล้ว <laughs> นี่ชงแบบขั้นเทพเลยใช่ไหมคะ เดินผ่านมาโอเลี้ยงชงเสร็จแล้ว
คือเราต้องรีบอ่ะเพราะตรงนี้ถ้าคนมาปั๊บ เขาเหมือนเขารีบอ่ะคือเราต้องทำให้ทันลูกค้าไงลูก
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็เป็นกลุ่มคนทำงานโรงงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแม่
คนงานโรงงานแล้วก็ชาวบ้านทั่วไปนี่เนี่ยลูก
อ๋อ ส่วนใหญ่แม่ก็ชงเองหลักๆเลย
ชงเองเพราะลูกจะเป็นคนใส่ถุงเพราะเขาช้า
โอ้ น่ารักพันกระดาษด้วยขอบคุณค่ะ
เวลาคนมาเยอะๆ
ไม่หกสักหยด เทไม่หกสักหยดเลย
หกอยู่เวลารีบๆเวลารีบๆก็หกเหมือนกันเนี่ยลูก
<laughs> มีบริการส่งอะไรด้วยไหมคะคุณแม่
มีลูกของโรงงาน บางทีพวกโรงงานเขาจะมาสั่งทีละ10 20อย่างเงี้ย
โอ้10 20แล้วก็เราก็วิ่งไปส่ง
เมื่อวานเราได้โรงงานด้วยไงเมื่อวานโรงงานมาสั่ง
แล้วเราก็วิ่งส่งอย่างเงี้ยเหรอคะแม่
เมื่อวานมาสั่ง ไม่เขาจะมารับเองเพราะส่งถ้าไกลเขาก็มารับเอง
ค่ะ
แต่ถ้าใกล้ๆโรงงานมันโคกหอมเนี่ยเราจะต้องไปส่งเขา
อ๋อ ขายหน้าร้านด้วยออเดอร์โรงงานด้วย
จ้ะ
ขนาดเมื่อวานฝนตกโอ้โหครึ่งวันไม่ได้มั้งคะ ครึ่งวันนั้นเย็นเมื่อวาน
ครึ่งวัน ช่วงเช้าอะขายดีเมื่อวานยังบอกอยู่กำลังจะขายดีสักหน่อยฝนตกอีกแล้ว
<laughs>
เมื่อวานกะจะได้ สัก120
โอ้โห120เลย120 100แม่ก็ทำคนเดียวทันเหรอคะ
ก็มาเรื่อยๆไงลูก
อ๋อ
เมื่อวานนี้ช่วงกลางวันน่ะลูกช่วยช่วงที่เขาสั่งนะ
ค่ะ ส่วนใหญ่เมนูไหนขายดีอะคะ
ชาเขียวกับชานม
ชาเขียวกับชาเย็น
แล้วก็โกโก้
โกโก้
จ้ะ
แล้วพวกปั่นอะไรพวกนี้ขายดีไหมคะ
ปั่นไม่ค่อยเท่าไหร่ลูก เอา สีส้มใช่ไหมลูก โอเรนจ์ อันนี้คนจีน
อ๋อ
คนจีนก็ชอบมาซื้อ
อร่อย ลูกค้าทานทุกวันไหมคะ
ใคร เอ่อ ไม่แต่ก็ร้านนี้อร่อยเลย
อ๋อ ไม่ได้ทานทุกวันแต่ร้านนี้อร่อย
ใช่ ใช่
ลูกค้าเป็น ชาวจีน
ครับ ใช่เป็นคนจริง
เป็นคนจีนโอ้โหแล้วมาอยู่ที่โรงงานในไทยเหรอคะ
ใช่ อยู่ที่ หัวทองอ่ะ
อ๋อ
เขามาเช่าโรงแรมอยู่ตรงนี้ลูก
อ๋อ แล้วก็มาซื้อ
ใช่
อันนี้ทุกวันเลย เรียกว่าอะไรคะเมนูนี้
อะ
เมนูนี้เรียกว่าอะไรคะ
ชาไทย
ชาไทย <laughs> น่ารักมาก ร้านนี้อร่อย confirm
ใช่อร่อย อร่อย
ขอบคุณค่ะ